ทั้งสองฝั่ง อันนี้เราก็จะได้ เขาเรียกตั้ง center จุดกลางแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปถึงด้านข้างลงนะครับไปเดี๋ยวเราไปถึงด้านข้างกันครับก็ในส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับนี่เราก็ จะใช้เสา ต้นนี้นะครับเสาสั้นเนาะ อาจจะใช้เสานี้สั้นลงมาหน่อยนะครับแล้วก็ เชือกที่เรามัดไว้แบบปลดเร็วนะครับแล้วก็ จะ ขึงเลย ครับ นี่ นี่นะครับ ขึงเลยแล้วก็ไปขึงฝั่งนู้นนะครับ ไปฝั่งนู้นกัน นี่เนาะก็คือทำไม น้าถึงพยายามให้ เก็บเชือกแบบปลดเร็วเนาะการเก็บเชือกแบบปลดเร็วข้อง่ายข้อดีของมันคือเรากระตุกตรงนี้นะครับปึ๊บสามารถใช้งานได้เลย พร้อมใช้งานเลยนะครับนี่ เป็นข้อดีของการเก็บเชือกแบบเก็บเร็ว กระตุกเร็วใช้เร็วนะครับ อาจจะ ยุ่งยากในการเก็บสักนิดนึงแต่นะครับเวลาใช้ทันท่วงที แน่นอนนะครับ ครับก็ตอกเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับก็อันนี้ก็คือเราก็จะ ขึง ตัว ที่ ยากๆเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็ไปดึงมุมทั้ง4มุมลงนะครับเพื่อที่จะให้มัน ได้พื้นที่ใช้งานมากขึ้นนะครับก็ใช้เสาอีก ใช้สมออีก4ตัวนะครับไป นี่นะครับเดี๋ยวน้าจะขึงมุมนี้ให้ดูนี่นะครับข้อดีของเชือกแบบปลดเร็วนะครับ การใช้งานนะครับแล้วก็กระตุกหูนี่เลยนะครับใช้งานได้เลยนะครับนี่ อาจจะยุ่งยากในการเก็บสักนิดนึงนะครับ แต่เวลาใช้ใช้ง่ายนะครับ นี่ ก็ขึง ได้ง่าย ข้างนี้ก็เช่นกัน เชือกแบบเก็บเร็ว ตกปึ๊บ สามารถใช้ได้เลยพร้อมใช้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะจะสอน เก็บนะครับว่าเก็บแบบไหน